สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะ เรามานำเสนอนะคะ รถเก๋งผ่อนสบายๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan March นะคะ หนึ่งจุดสอง อี แอล เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับใครที่มองหารถ ผ่อนสบายๆนะคะ ราคาประมาณ สองแสน ต้นนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่ารถสภาพสวยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ เป็น หนึ่งจุดสอง ตัว อี แอล นะคะ ก็คือถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะสำหรับ Nissan March คันนี้นะคะ มาดูภายในกันนิดนึงนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆมาเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถใช้แบบผ่อนสบายๆสักหนึ่งคันนะคะ แนะนำเลยนะคะ Nissan March คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ รายละเอียดรถสวยเดิมๆ สภาพดีนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนศรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูรถก่อนนะคะ แนะนำเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ รับประกันรถเดิมไม่เคยมีการติดแก๊สแต่อย่างใดนะคะ สภาพเดิมนะคะ รับประกันไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ สี่ จุดด้วยนะคะสำหรับคันนี้มีสปอยเลอร์ มีไฟสปอยเลอร์ท้าย หลังมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจรถราคาเบาๆนะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถเป็นรถปี สองพันสิบสาม ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ท่านใดสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ปุ้ยค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ เพื่อนะคะ ได้รับข่าวสารข้อมูลใหม่ๆกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ